ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิรูเปวะเสเทเส อริย มิตตกโรติยา สัมมาปณิธิสัมปันนาปุเป ปุญญกะโตนะโร ตัญญังทนังยะโสสิติ สุขันเจตังทิวัตตาติติ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน ณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง มุมสว่างของชีวิต พรรณนาธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้เกิดความเชื่อ ความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา จะได้ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบตาม คำสอนของพระบรมศาสดา ให้สำเร็จประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่ผู้ฟังตาม สมควรแก่เวลา ดำเนินความตามในแห่งพระพุทธภาษิตที่ได้อัญเชิญมา เป็นนิเขปบท เบื้องต้นนั้นว่า ปฏิรูเปวะเสเทเส เป็นต้นแปลความว่า นรชนพึงอยู่ในถิ่นที่เหมาะ พึงทำอริยชนให้เป็นมิตร พึงถึงพร้อมการตั้งตนไว้ชอบ พึงเป็นผู้มีบุญ อันกระทำไว้แล้วในปางก่อน ด้วยว่านรชนผู้เห็นปานนั้นย่อมประสบผลเป็นที่ภูมิใจ คือความฉลาด ทรัพย์ยศเกียรติคุณ และความสุขกายสุขใจ อธิบายความว่าคนเราทุกคนต้องการความเจริญ ไม่ต้องการความเสื่อม ผู้ที่ปรารถนาดีต่อกันซึ่ง หวังความเจริญต่อกันให้พรแก่กันโดยขอให้มีความสุขความเจริญปราศจากทุกข์ความเสื่อม ในการสร้างความเจริญให้แก่ตนนั้น บุคคลควรพิจารณาตนเองว่า บัดนี้ตัวเราเป็นอย่างไรโดยในแห่งหลักธรรมที่พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ว่า ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวา ปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นดังนี้ กรรมดีกรรมชั่วนั้นพึงทราบตามในแห่งพระพุทธภาษิตว่า นะตังกัมมังกตังสาธุยังกตวาอนุกัมปติ บุคคลทำกรรมใด แล้วเดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นไม่ดี ปัญจกัมมังกตังสาธุยังกตวา นานุกัมปติบุคคลทำกรรมใดแล้ว ไม่เดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นแลดี ดังนี้ดังอันหนึ่งกรรมดีและกรรมชั่วนั้นพึง ทราบโดยมูลเหตุอันต่างกัน คือกรรมใดบุคคลกระทำด้วยอำนาจความโลภ ความโกรธความหลงกรรมนั้นเป็นกรรมชั่ว มีความเสื่อมความทุกข์ยากเดือดร้อนเป็นผล กรรมใดบุคคลทำด้วยอำนาจความเมตตากรุณา กรรมนั้นเป็นกรรมดี มีความเจริญความสุขความเย็นใจเป็นผล การพิจารณากรรมนั้นเพื่อป้องกันความเสื่อม คือโทษทุกข์มิให้บังเกิดขึ้น ท่านสอนให้พิจารณาก่อนกระทำดังนี้ว่า การงานที่เราจะทำนี้จะเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองหรือไม่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นหรือไม่ ถ้าพิจารณาโดยรอบคอบแล้ว เห็นว่าเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและคนอื่นแล้ว จึงควรลงมือกระทำตรงกันข้าม ถ้าพิจารณาเห็นว่าจะเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นแล้วก็ควรงดเว้น กรรมนั้นเสีย ไม่ควรกระทำเลยถ้าได้ประโยชน์ โทษทุกข์ความเดือดร้อนยากเข็ญอันเป็นความเสื่อมเข้าแล้วโดยมิทันรู้ตัวหรือป้องกันมิทัน ท่านให้พิจารณา สาวเหตุแห่งผลเช่นนั้นว่าที่เราต้องประสบทุกข์ยากเดือดร้อนอยู่นี้เพราะเราได้ประกอบกรรมเช่นใดไว้ เมื่อพิจารณาค้นหาจนพบแล้ว เราจะสามารถแก้ไขปลดเปลื้องตนให้พ้นจากโทษทุกข์แห่งปานนั้น ด้วย ละกรรมอันเป็นเหตุเสื่อมเช่นนั้นประกอบกรรมเป็นเหตุแห่งความเจริญต่อไป บุคคลผู้พิจารณา กรรมโดยในที่แสดงมานี้จะได้ปรีชา ญาณอย่างเห็นความที่สัตว์ทั้งหลายรวมทั้งตนเอง และผู้อื่นล้วนมีกรรมเป็นของ ของตนทั้งนั้นเมื่อยังรู้เช่นนี้แล้วจะเป็นผู้เชื่อมั่นในข้อนั้นแม้ประสบความเจริญ ก็ไม่ตื่นเต้นมัวเมาหากประสบความเสื่อม ก็ไม่ซบเซาเศร้าสลดและไม่ซัดคนอื่น แม้จะเป็นผู้ด้อยกว่าเขาในความเจริญก็ไม่น้อยใจริษยา จะพลอยยินดีปรีดาในความเจริญของเขาหากว่าตนเป็นผู้เจริญสูงกว่าเขา ก็ไม่ทะนงตนดูหมิ่นเขา จะสำนึกตนว่าความเจริญนั้นเป็นผลแห่งความดี ที่ตนได้ทำแล้วและจะ ได้ทำความดีให้ยิ่งขึ้นไปตามด้วยความไม่ประมาทก็จะมีแต่ความเจริญ โดยส่วนเดียวไม่มีเสื่อมทรามตกต่ำ อันหนึ่งการพิจารณาตนเนื่องด้วยกรรมนี้จะให้เห็นชัด สิ้นความสงสัยต้องอาศัยการเปรียบเทียบระหว่างตัวเรากับคนอื่นทั่วไป ทั้งผู้ที่เจริญทั้งผู้ที่เสื่อม ตามที่เกิดมาเป็นคนเหมือนกันแต่ปราณีตหรือตาม กว่ากันนั้นย่อมแสดงให้เห็นถึงกรรมเก่าที่จำแนกให้เกิดมาต่างกัน ผู้ทำกรรมดีไว้ในชาติก่อน ย่อมเกิด ปราณีตคือเป็นผู้มี ร่างกายประกอบบริบูรณ์และเกิดในถิ่นที่เจริญเกิดมีความสุขกายสุขสบายจิต ฝ่ายผู้ประกอบกรรมชั่วไว้ในชาติก่อนย่อมเกิดมาทรามคือ เป็นผู้มีร่างกายไม่สมประกอบทุพพลภาพ และเกิดในถิ่นไม่เจริญเกิดมาแร้นแค้นลำบาก อันหนึ่งบุคคลทั้งสองจำพวกนั้น ผู้ที่เกิดมาปราณีตแล้วยังคงปราณีตอยู่ก็มี ผู้ที่เกิดมาทรามแล้วยังคงทรามอยู่ตลอดไปก็มี ที่กลับประณีตนั้นก็มีทั้งนี้เพราะกรรมที่ทำในปัจจุบันจำแนกให้เป็นไปทั้งผู้ประณีต ทั้งผู้ทรามหากประกอบกรรมดี ก็ย่อมเป็นผู้ประณีตและมีความเจริญเปลี่ยนรูปไป ผู้ประณีตมาแล้วทำกรรมดีย่อมประณีตยิ่งขึ้น หากทำกรรมชั่วก็กลับทรามลง ผู้ทรามมาแล้วทำกรรมชั่วซ้ำ ย่อมทรามหนักลงไปอีกแต่ถ้าทำกรรมดีก็ย่อมกลับประณีตขึ้นได้โดยในนี้ คนในโลกนี้จึงแบ่งออกได้เป็น สี่จำพวกตามในที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ในจตุกนิบาตอังคุตตรนิกาย คือตโมตมะปรยาโน ผู้มืดมาแล้วมืดไปหนึ่งตโมโชติปริยานโน ผู้มืดมาแล้วกลับสว่างไปหนึ่ง โชติตมะปรยโนผู้สว่างมาแล้วกลับมืดไปหนึ่ง โชติโชติปรยโนผู้สว่างมาแล้วสว่างไปหนึ่ง ในบุคคลสี่จำพวกนี้มีอธิบายต่างกันดังนี้ ผู้ใดเกิดมาในสกุลต่ำเป็นผู้ขาดแคลนด้วยประการทั้งปวง มีชีวิตความเป็นอยู่ฝืดเคืองทุกข์ยากเพราะกรรมชั่วที่ตนทำไว้จำแนกให้เป็นผู้ทรามแต่ไม่สำนึกตัวกลับทำกรรมชั่วคือ ประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจซ้ำอีกย่อมเป็นผู้เสื่อมทรามตกต่ำ หนักลงไปในปัจจุบัน เมื่อสิ้นชีพทำลาย ขันธ์ย่อมไปสู่สถานที่ชั่วอีกผู้นี้จัดว่าผู้มืดแล้วมืดไป เปรียบเหมือนออกจากที่มืดไปสู่ที่มืดฉะนั้น ผู้ใดเกิดในสกุลต่ำเป็นผู้ขาดแคลนฝืดเคือง ด้วยประการทั้งปวงเพราะกรรมชั่วที่ตนกระทำไว้ จำแนกให้เป็นผู้ทรามแต่เป็นผู้สำนึกตัวกลับทำกรรมดีคือประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ ย่อมกลับ ฟื้นตัว มีความเจริญในปัจจุบันเมื่อสิ้นชีพแล้ว ย่อมไปสู่สุคติผู้นี้จัดว่ามืดมาแล้วกลับสว่างไป เปรียบเหมือนออกจากที่มืดไปสู่ที่สว่างฉะนั้น ผู้เกิดมาในตระกูลสูง สมบูรณ์ด้วยสุขสมบัติทั้งปวงเพราะกรรมที่ตนทำไว้ สนับสนุนจำแนกให้เป็นผู้มาดีแต่หารู้สึกสำนึกตัวไม่กลับกระทำชั่วคือประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ย่อมเป็นผู้เสื่อมทราม ในปัจจุบันเมื่อสิ้นชีพแล้วย่อมไปสู่สุคติผู้นี้จัดว่าสว่างมาแล้วมืดไปเปรียบเหมือนออกจากที่สว่างไปสู่ที่มืดฉะนั้น ผู้ใดเกิดในตระกูลสูงสมบูรณ์ด้วยสุขสมบัติทั้งปวง มายังทราบถึงวิบูลย์ผลคือความเป็นผู้ประณีตเช่นนี้ ว่าสำเร็จมาแต่กรรมดีที่ตนได้ทำไว้ในหนหลัง แล้วเป็นผู้ไม่ประมาทในบุญกิริยา ตั้งหน้าประพฤติ สุจริตด้วยกายวาจาใจ ย่อมเป็นผู้ประณีตยิ่งขึ้นในปัจจุบัน เมื่อสิ้นชีพแล้วย่อมไปสู่สุคติผู้นี้จัดว่าสว่างมาแล้วสว่างไป เปรียบเหมือนออกจากที่สว่างไปสู่ที่สว่างหรือเปรียบเหมือนย้ายจากปราสาทไปสู่ปราสาทฉะนั้น ในชนสี่จำพวกนี้ ผู้มืดมาแล้วมืดไปนับว่าเป็นผู้มาไม่ดีอยู่ไม่ดีและไปก็ไม่ดี ผู้มืดมาแล้วกลับสว่างไปนับว่าเป็นผู้มาไม่ดีแต่อยู่ดีและไปดี ด้วยเหตุนี้พระชินสี ทรงสรรเสริญผู้สว่างมา แล้วสว่างไปว่าเป็นผู้สูงสุดในชนทั้งสี่จำพวกนั้น บุคคลจะประสบความเจริญได้ก็ต้องอาศัยเหตุสี่ประการคือ ถิ่นที่อยู่หนึ่งการคบหาสมาคมหนึ่งการตั้งตนหนึ่งบุญกุศลที่ทำไว้ในหนหลังหนึ่งโดยอธิบายว่าถิ่นที่อยู่นั้นจะต้องเป็นถิ่นที่เจริญ มีสัตบุรุษคือคนดี ผู้ทรงคุณธรรมและความรู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจด้วยตนเองและแนะนำให้ผู้อื่นถึงพร้อมด้วย คุณธรรมและความรู้ ให้ประพฤติปฏิบัติชอบตามไปด้วยการคบหาสมาคม หมายถึงการคบหาสมาคมกับสัตบุรุษ ซึ่งหมายถึงการเข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ฟังคำสั่งสอนของท่าน ประพฤติปฏิบัติชอบตามระบอบคำสั่งสอนของท่านเรียกว่าการคบสัตบุรุษการตั้งตนหมายถึงตั้งตนอยู่ในโอวาทของสัตบุรุษ บุญกุศลที่ทำไว้ในหนหลังหมายถึงการที่บุคคลได้เกิดในถิ่นที่เจริญนั้น ย่อมต้องอาศัยบุญกุศลที่ตนทำไว้ในหนหลังอำนวยให้เป็น ไปดังนั้น เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนผู้หวังความเจริญแก่ตนพึงพิจารณาสอดส่องตนเองว่า บัดนี้เราอยู่ในถิ่นที่สมควรหรือไม่ ตั้งตนไว้ชอบแล้วหรือไม่ ความเป็นอยู่ของเราทุกวันนี้เป็นผลของบุญที่กระทำไว้ในปางก่อนหรือไม่ ดังนี้แล้วจึงจะทราบได้ว่าตน มีจักอยู่ในตัวแล้วหรือยัง เมื่อทราบแล้วพึงปฏิบัติในทางที่ตนจะเป็นผู้ เพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยจักนั้น ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ก็จะได้ ประสบความเจริญความปรารถนา โดยในแห่งพระธรรมเทศนาที่แสดงมา ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคือ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และอนุภาพบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้ว จงปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายต่างๆจงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติแม้จะปรารถนาสิ่งใดๆที่เป็นไปด้วยความชอบธรรมขอให้สมปรารถนาทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้